สวิตช์สามทางนะครับ สามารถควบคุมหลอดไฟจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ หรือจะควบคุมคนละจุดก็ได้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์สามทางหรือสวิตช์บันไดควบคุมหลอดไฟสองจุด หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ตู้ คอนซูเมอร์ยูนิต สวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง สวิตช์สามทางจุดที่สอง และหลอดไฟนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์สามทาง หมายเลขศูนย์ หมายเลขหนึ่ง และหมายเลขสาม หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขศูนย์ก็จะต่อถึงกัน หมายเลขสามกับหมายเลขศูนย์ก็จะไม่ต่อถึงกันนะครับ หนึ่งกับศูนย์ต่อถึงกัน เมื่อเรากดสวิตช์สามทางนะครับ หนึ่งกับศูนย์ก็จะไม่ต่อถึงกัน เมื่อเรากดสวิตช์สามทางอีกหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งกับศูนย์ก็จะต่อถึงกันนะครับ ต่อไปเรามาเดินสายไฟกันเลยนะครับ ตอนนี้เราเดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย off เบรกเกอร์ก่อนทุกครั้งนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย จุดนี้นะครับจะเป็นด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลขศูนย์ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง ออกหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง จุดนี้นะครับ ออกหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางจุดที่สอง หนึ่ง เข้าหนึ่งนะครับ ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่งหมายเลขสาม ก็จะมาเข้าหมายเลขสามของสวิตช์สามทางจุดที่สองนะครับ หนึ่ง เข้าหนึ่ง สาม เข้าสาม หรือจะสลับกันก็ได้นะครับ ระหว่างหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสาม ต่อไปนะครับ ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่สอง จุดนี้นะครับ ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่สอง หมายเลขศูนย์ ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นสายเส้นนี้นะครับ สายเส้นนี้นะครับออกจากสวิตช์สามทางจุดที่สอง สายเส้นนี้นะครับก็จะเป็นสายของหลอดไฟ เราจะต่อสายลายสองเส้นนี้ต่อถึงกันนะครับ เราจะใช้เป็นข้อต่อสายนะครับ สายลายที่มาจากสวิตช์สามทางจุดที่สองหมายเลขศูนย์ สายลายที่มาจากหลอดไฟนะครับ ก็จะต่อถึงกัน หมายเลขศูนย์นะครับของสวิตช์สามทางจุดที่สอง ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสายนิวตัน สายนิวตันนะครับออกจากบัตรบาร์นิวตัน เส้นนี้นะครับจะเป็นสายนิวตันที่มาจากบัตรบาร์นิวตัน สายนิวตันที่มาจากหลอดไฟนะครับ เราจะเอาสายนิวตันสองเส้นนี้นะครับต่อถึงกัน เราจะใช้เป็นข้อต่อสายนะครับ ตอนนี้เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อยก็จะมาเข้าสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่งหมายเลขศูนย์ ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง ก็จะมาเข้าหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางจุดที่สอง ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่งหมายเลขสาม ก็จะมาเข้าหมายเลขสามของสวิตช์สามทางจุดที่สอง ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่สองหมายเลขศูนย์ ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Main On Breaker ย่อย เปิดสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง ปิดสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง เปิดสวิตช์สามทางจุดที่สอง ปิดสวิตช์สามทางจุดที่สอง เปิดจุดที่หนึ่ง ปิดจุดที่สอง เปิดจุดที่สอง ปิดจุดที่หนึ่ง สวิตช์สามทางนะครับสามารถควบคุมหลอดไฟจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ หรือจะควบคุมคนละจุดก็ได้นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ